ปีหนึ่งมึงซื้อเสื้อผ้าไหม
ไม่ซื้อเลยไม่ซื้อมาสิบเก้าปีแล้ว
จริงปะเนี่ย
ตั้งแต่ตั้งแต่กูเกิดเลยก็ไม่เคยซื้อ
ทำไมไม่ซื้อล่ะ
เพราะว่าปกติแล้วอ่ะบ้านกูจะ ใส่เสื้อจะพูดได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวมึงล้อกูไม่เอาอะ
ล้ออะไร ฮะ
ฮะ
ล้ออะไร
ก็มึงจะล้อว่ากูเอาเสื้อผ้าคนอื่นมาใส่
กูก็ใส่
เหรอก็กู
เขาก็ทำอย่างนี้เป็นปกติ
น้ากูเป็นผู้หญิงใช่ป่ะแล้วกูเอาเสื้อผ้าน้ากูมาใส่
อืม
แล้วทีเนี้ยมันก็ดูเป็นตุ๊ดมากแล้วกูก็เลยแบบกูก็เลยไม่ค่อยใส่ออกไปไหนเข้าใจปะ นั่นแหละแล้วถามว่าทำไมไม่ซื้อเสื้อผ้าเพราะว่าปกติกูไม่ได้มีเพื่อนที่จะต้องไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ปกติแล้วมามหาลัยกูก็ใส่แค่ชุดเนี้ย
อุ๊ย อืม
นั่นก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมกูถึงไม่เสื้อซื้อเสื้อผ้าแต่ถ้าสมมุติว่ากูไปอยู่หอคนเดียวหรือไปอยู่ในสังคมที่มันต้องทำงานกูอาจจะเป็นเหมือนมึงก็เออมันก็ต้องซื้อเราก็ต้องดูตาม
ซื้อ
ความจำเป็นในในช่วงชีวิตของเรา
แต่มึงไม่อยากเปลี่ยนแนวบ้างเหรอแบบอยากรู้ว่าเอ้ยกูเหมาะกับสไตล์ไหนวะ
ฮะ
อย่างเงี้ย
คือตอนเนี้ยสิ่งหนึ่งที่กูคิดอยู่แล้วก็คิด ไม่เลิกก็คือเรื่องหน้ากูกูจะไปดัดฟันกูคิดถึงเรื่องฟันกูอย่างเดียว
เออก็ไป เออมึงพูดเอ้ยหลายรอบแล้วนะ
ก็กูจะไปดัดแล้วทีเนี้ยแม่บอกว่า
จะไปเดือนไหนอะ
ดัดทำไมแบบ
บอกเขาไปเสริมความมั่นใจ
นั่นแหละเดี๋ยวกูก็ต้องไปคุยกับเขาให้จนได้
มึงเรื่องนี้สำคัญมากนะ
มันสำคัญไงก็กูถึงไม่ไม่ถอดแมสไง
มันสำคัญมากนะ
กูไม่กล้าเปิดแมสในห้องเรากูอายมาก
อายอะไร
กูก็อยากพูดสุนทรพจน์นะแต่กูไม่กล้าถ้าต้องเปิดแมสพูดอย่างเงี้ยแล้วทุกคนต้องมาจ้องกูมึงคิดดูดิ
มึงเขาไม่ได้มองแค่ไอ้นี่มึงหรอกเขามองที่ความสามารถ
กูรู้ไงแต่ความสามารถอ่ะมันก็ต้องมาจากความมั่นใจไม่ใช่กูไปยืนพูดบนเวทีแล้วทุกคนหน้าหน้าทุกคนมองมาที่กูด้วยความแบบเอือมแบบว่าอุ้ยทำไมหน้า
เขาจะรู้มึงรู้ได้ไงว่าเขาเอื่อม
เฟิร์ม เพราะว่ากูเห็นที่ ที่วลัยขึ้นไปพูดก็มีคนหน้าเอือม
ใครหน้าเอื่อม
ก็เพื่อนเพื่อนเพื่อนในห้องเราอ่ะ
มันเป็นกันทุกคนค่ะ มึงคิดไปเองโธ่สิ่งที่มึงสร้างขึ้นคือสิ่งที่มึงคิดไปเองมัน
แต่มันก็ไม่ก่อนที่กูจะคิดไปเองมันก็มีคนมาทักท้วงกูนะว่า แบบมาล้ออย่างเงี้ยอย่าง
ใคร
เอ้ย
กูไม่รู้จักจบ
มึงเคยมึงก็เคยเรียนกับมันที่อยู่อังกฤษธุรกิจอ่ะ
หรอ
มันล้อกูบอกว่าอีฟันเหยินแล้วก็หัวเราะไอ้เหี้ย
มึงพวกนั้นมันเป็นคนที่ไม่มีสัมมาคารวะมันเป็นเด็กนิสัยเด็กๆมึงก็ไปสนใจดิเสียงนกเสียงกา มึงต้องเก็บคำพูดทุกคนมาคิดหรอหรือยังไง
ถ้าเป็นเรื่องด่าแบบพฤติกรรมเราอ่ะเอออันนั้นน่ะก็เป็นเรื่องที่ปล่อยผ่านได้แต่ว่าถ้ามาด่าแบบ ด้วยด้วยความสันทัดรูปร่างเราอ่ะอื้อหือ
อันนี้เจ็บจี๊ดใช่ไหม
มันก็น่าคิดนะ ก็ใช่ถ้ามีคนมาด่าว่ามึงหน้าแบบ หน้าหน้าอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะหน้าละลายแล้วอะไรเงี้ยมึงชอบเหรอ
ละลายแล้วยังไงวะ
เราก็จะรู้สึกแบบว่า เราโดนเพื่อนบอกว่าหน้าเราละลายแล้วก็ต้องแบบทำให้มันดีขึ้นถูกปะล่ะเพราะงั้นเนี่ยกูก็เลยจะทำอะไรที่มันดีขึ้นโดยการที่กูบอกแม่ว่าแม่เดี๋ยวจะดัดฟันแล้วแม่ก็พูดอย่างเงี้ย
อืม
แล้วแล้วแล้วแบบ แม่กูบอกว่า ถ้าจะดัดฟันอะไปดัดตอนที่เรียนจบดีกว่ากูบอกเอ้าแม่มันจะมีความหมายอะไรอะ
อืม
แล้วเพราะว่าเราก็ต้องถ่ายรูปตอนเรียนมหาลัยทุกปีถูกป่ะเพราะบางทีมันอาจจะเป็นอาจจะเป็นบ่อเกิดอะเข้าใจปะบ่อเกิดของทุกอย่าง เวลาทำงานเขาก็ต้องดูภูมิภูมิฐานเราตอนเรียนมหาลัยอย่างเงี้ย
อืม
เออไม่ใช่ว่าดูเพลทดูถ่ายอย่างเงี้ยเซลฟี่
อืม มันก็คุยกับเขาดีๆ แต่เขา
มึงเคยด่าแม่ตัวเองปะ
ไม่
เคยหลุดแบบบ่นไหมหรือแบบยังไงไหม
โอ้ยเคยบ่นอยู่แต่ไม่เคยด่า
ทำไมไม่เคยด่า
เพราะเขาเป็นแม่กูไง
เอาหรอ
ยังไงเขาก็คือแม่กูค่ะ
คิดว่าคนที่ด่าแม่ตัวเองเป็นคนยังไง
มันแล้วแต่คนนะแล้วแต่บริบทด้วยว่า
เออ มึงมึงเข้าใจความรู้สึกของคนที่เขาด่าแม่ตัวเองเพราะเขามีเหตุผลของเขาไหม
เข้าใจ
เออแสดงว่า
กูไม่ได้มองว่าเขาเหี้ยนะเขาอาจจะมีเหตุผลของเขา
เออ
ที่กูไม่รู้ไงกูก็ไม่สามารถบอกได้ว่าเขา กูคิดว่าเขามีเหตุผลกูกูเป็นคนที่ใช้เหตุผลในการคุยแล้วก็พูดอะไรคือต้องมีเหตุผลมารองรับทั้งหมดมันไม่มีสิ่งที่เกิดแบบว่าโอ๊ยกูทำนั้นเพราะอันนี้
อ่าโอเค
มันต้องมันมันมันแบบ มันต้องมีเหตุผลอะสิ่งที่มึงจะทำนะตอนนั้นหรือทำไปแล้วมันมีเหตุผลทั้งหมดทุกอย่างมีเหตุผล นะคะ
ถ้าแม่ด่าเราแล้วด่าแม่เรากลับได้ไหม
ต้องคิดคิดไปว่าสมมติเขาด่ากูกูก็คิดว่า
ด่าแรงมากด่านรกชิงหมาเกิดอย่างเงี้ยเกิดมัน
กูก็คิดว่า ทำไมเขาถึงด่าเราแบบนี้ล่ะ
เพราะเขาโมโหจากคนอื่นแล้วมาปล่อยกับเรา
เอออันเนี้ยมึงต้องปล่อยทิ้งแหละเพราะว่า เหมือนเขาเอาสิ่งไม่ดีมาใส่เราใช่ไหมมึงต้องปล่อยทิ้งห้ามเก็บมาคิดเด็ดขาดอันเนี้ยคือเขาไม่ได้ตั้งใจหรอกเขาไม่ได้ตั้งใจ
อืม
เขาแค่หาที่ระบายเฉยๆ มึงก็คิด อ่ะกูไป
ถ้าเราเป็นสนามอารมณ์มากๆสำหรับกูก็คิดว่ายังไงมันก็ทำให้ใจเราฝ่อขนาดเราฟังเรื่องเศร้าหรืออะไรเรื่องเศร้ามันยังทำให้ใจเราฝ่อเลยแล้วเราโดนตรงๆเนี้ยไม่คิดว่ามันจะแย่แบบ
แย
หนักบ้างเหรอ
่ ก็แย่ก็ใช่
อ่ะแล้วปล่อยยังไงในความหมายมึงที่บอกว่าปล่อยอ่ะ
ไม่ต้องไปคิดถึงมันไงก็คิดเรื่องอื่นหาอย่างอื่นทำ เออกูรู้ว่ามันทำยาก
เออ
นานๆไปเวลามันจะไอ้นี่เองแต่ถามว่าลืมไหมไม่ลืมมันก็อยู่ในนี้แหละแค่ไม่ต้องคิดถึงมัน
เออ
แค่นั้นแหละ
แต่
กูเคยผ่านประสบการณ์นี้มา
มึงเคยโดนแม่ด่าไหม
เคย
ไอ้ชมพู่เคยไหม
ไม่รู้สิ
เราต้องลองไปถามชมพู่
ไม่ทุกคนมันมีด้านมืดของทุกคนทั้งหมดนั่นแหละกู
อาแต่บางกลมมันรู้ที่กีบกูด่า
มันไม่มีใครใสสะอาดหรอกเชื่อกูเถอะ
จีจีดากอน
บ่ได้บ่ได้จีดากอนบ่มักทั้งสี่ดอกกูจะบอกให้
ว้ายแต่ไตเขานะคะ
หรอ
ตรงอันนี้ มาก
จำได้
กะหรี่มาก
เอลต่ำ
ตรงอันนี้ อีมาก ดูดูดู
นี่ความสวย
มึงเอากระโปรงอันนี้มันดูแบบ
เขาไปถ่ายคลิปได้ปะวะ เขาถ่ายคลิปได้ปะ
กู มึงกูกูกูหาเอวต่ำไม่เจอเลยห้ามห้ามทักเทสเลย
มันแซ่บ แล้วเอวต่ำด้วยนะ
ห้ามทักอุ๊ย
เป็นอย่างต้องเอาสีแดงมาใส่กระโปรง
อุ๊ย
สีแดง
อันนี้คือที่เขาขายเหรอ
เฮ้ยกูว่ากูว่าได้นะแบบ
กูถักนะผูกูถักมาขายที่นี่
มึงค่ะ เหมือนมึงมาก
ไม่มึงมึงมึงกูว่ากูว่า
ฮะ
กูถักมาขายที่นี่
ไม่เชื่อมึงชอบโกหก
มึงกูได้กูกูได้แฟชั่นใหม่แล้วก็คือ
คือ
ใส่ใส่กระโปรงสีดำรัดๆสั้นๆแล้วตัวเนี้ยไม่ต้องใส่เสื้อใน ไม่ต้องใส่เสื้อในคือตรงเนี้ยมันจะปิดหนุ่มเออเอามาเอามา
เออเออเข้าใจ
อะไรก็เป็นมึงเลยเพราะมึงเคยมี
ว่าอะไร You have only three hundred นะ but you you don't have enough money to pay for Korean restaurant นะ
มึงกูอยากให้มึงใส่อันนี้กับ
มันมีเงินสำรอง
อ๋อเหรอ
สายเดี่ยวมาก
อืม
แล้วก็บอกกูว่ามีสามร้อย
ไม่งบอะให้มึงเอามาประมาณสองสามร้อย
น้ำ พวกตัวนี้นำ
เอาไปทำไมใส่ยังไง
เอ้าไม่ไม่ได้ใส่เสื้อในใส่ใส่แค่ตรงนี้ติดมันอยู่ที่เราสวยแล้วแล้ว
ชมพู่
อะไรจ๊ะ
Have you ever uh Have you ever been scolded by your mother?
อะไรนะ
Have you ever been scolded by your mother?
ต่ออะไรนะ
Have you ever been scolded by your mother?
โอ้ยนางเขาว่าถึงแฟชั่นตัวนี้
No
ไม่รู้หรอแปลว่าอะไร
รู้
แปลว่าอะไร
นี่ไงว่าไหลขาหมูขาหมา
เออ
ไม่มีกูดูแล้ว
มันเหมือนเสื้อกั๊กอะอะไร
ไม่มันสามารถเป็นเสื้อจริงๆได้
มันผูกบางนมเฉยๆอะ
ว่าอะไรแกแน่ใจแกจะซื้อนะใช่
ใช่
เข้าใจอยู่แต่
มันเข้า มันเข้ามันเข้าแต่ไม่อยากให้ซื้ออ่ะ
ทำไมห่วงหรอ
บางทีเราก็ต้องแต่งให้มันไม่ไม่เข้ากับตัวเราบ้าง
ทำไมห่วงหรอ
บ้าบอโอ้
ถอยเลย
ไอ้พูดถอยเลยว่ะ
ถอยเลยถอยเลยชมพู่ไม่เรียนเก่งจัง
ก็เอาเข็มกัดกัดไว้ตรงเนี้ยชมพู่
ไม่เก่งหรอกโง่
ชมพู่ถ้าถ้าเขินก็เอาเข็มกัดกัดไว้ตรงเนี้ยแล้วก็ปล่อยลงอย่างเงี้ยเอา
เออ
อืม
ตัวนี้แหละ
โอ้ my god
เออ
ได้สองตัวแล้ว
อะไรฟังนะถ้ามึงปักใจจะเอาแล้วเอาเลย
เอาไปทักเองเอาไปทักเองเพื่อน
กูว่าทักแล้วกูมีเวลา
คุยกับแฟน
มีงานให้ทำบอ
อืม
กับบอล่ะชมพู่อีหยังกับบ่รู้
น้ำ
เวอร์มาก
you have a plan to buy it ไหมเนี่ยหรือจะมา walk walk away
No I have no I no plan.
ว่าอะไรซื้อเลยเดี๋ยวนี้
ไปเรื่อยๆ เออกูสิซื้อนี่นี่นี่กูสิซื้อ
ไปจ่ายเงิน right now
จ้าเฝ้าอยากเสียเงิน
มันยังไม่พอนะ
แต่เขาบ่เพิ่นรับโอนเด้อหรือหูบออ๋อ
รู้อยู่กู
นี่เท่าไหร่วะ
หูอยู่เนาะ
เสิร์ชอยู่
จริงว่าต้องอุ่นแน่ๆเลยอะ
ไป
ร้อยเสื้อหนัง
จ้าเฝ้ามันได้ได้อยู่
กูก็หิวแล้วเนาะ
เอามึงหิวไว้หลายพวกน้ำมันได้ย่อยอยู่
มึงมึงสิเฮ็ดจั่งใดท่ามึงมึงทำเงินหาย
มึงมึงควรนะ
น้ำใส่ไปดูก่อนมันจะตัวเล็กพอมี
อีหยัง
มึงสิเฮ็ดจั่งใดมึงทำเงิน
ไหมอ่ะ
มึงถ้าใส่อัน
หาย
บ่หายบ่หาย
นี้
บ่หาย
กูไม่ซื้อหรอกไม่มีตังค์แต่ว่า
ไม่มันเหมาะกับอีน้ำนะตัวนี้กูว่า
ทำ
น้ำ
ตัวเล็กพอมีนะ กูคิดว่ามันตัวเล็กพอมีนะ
ร้านเวลาช่างช่างไงวะ
ช่างดูว่าอันนี้หนักอยู่นะนี่
ว่าไม่ถึงหนึ่งหนึ่งกิโลไม่ไม่ถึงหนึ่งขีดได้ถึงหนึ่งขีดให้ตบเลย
ถึงมันเป็นตาช่างเล็ก
เหรอ
กูว่าหลายร้อยอยู่นี่
เอาลองดูลองดูลองดู พับพับให้มันแบบว่าไอ้นี่ที่สุด
One two three I can tell you to the phone
ไหนขีดหนึ่งดูไงวะ
นี่นี่นี่ แล้วมึงก็ดูราคาตรงนี้เห็นไหม ประมาณร้อยเก้าสิบถึงสองร้อยอันเนี้ย
เชี่ย
ใช่ เพราะว่ามันหนักเป็นเสื้อหนัง
I think it's not fair เนี่ย ตัวเดียวก็เท่ากับร้อยแปดสิบแต่ขีดละสามสิบก็คือเหมือนเป็นมันเป็นกลไกการตลาดปะ
ตัดเอง
ใช่ กูไม่ค่อยได้ซื้อนะร้านเนี่ย แต่ว่าพาเพื่อนมาซื้อบ่อย
หยิบอะไรมา
ยังอีกอาจุมมา
กูโยกออกแล้วเมื่อกี้
อาจุมมา
หนาว
เฮ้ยมึงออ่างสระอาจอจานออ่างงองูอ่านว่าอะไร
ออ่างสระอา
อ่า
อา
อาจอง
ไม่มีใครอ่านอาจองใช่ไหม
โอ้ยมึงอ่านอาจองใช่ไหม
มึงกูอ่านอาจองอ่ะใช่
ของแท้ปะเนี่ย
อ่านองค์ค่ะ
กูก็ไปเฮียอาจอง
Uniqlo จ้ะ
มีแบรนด์นะจ๊ะ
Uniqlo นะจ๊ะ
แพงนะจ๊ะ
ของปลอมยู
Uniqlo นะจ๊ะ
Uniqlo ปลอมมันแค่เอาก๊อปปี้มาติด
อ๋อนี่อะไร
เฮ้ยเขามา
กางเกงรี
ไม่รู้ของ
ขายเหรอ
แพ้
วายซื้อมาแต่ไซน้อไอายรู้จักบอนี่ล่ะ
บอแมนกางเกงรีวายนี่กางเกงไอ้นี่กางเกงรีวายต้อง
มิสลีรู้จักว่าแบรนด์นะเนี่ย
อันนี้ ฮะ
กางเกงไปละแดง
แพงนะจ๊ะ
อ๋อ ซื้อเลยถ้าแพง
มือหนึ่งอ่ะใส่ไม่ได้เร็วก็หมด
ไปไปจ่ายเหอะทิ้งวลัยไว้ตรงนี้แหละวลัยหายไปแล้ว
อยู่ไหนวะเอ๊ะอะไรไปไหนวะ
วลัยมันหายไปแล้วต้องมันแห่ใส่มึงนะเดินอยู่แล้วแห่ใส่
อืมโอ้ยเจอเด็กเลย
มึงว่าอะไรมันชิ่งหนีหรือเปล่าอ๋อ
มันไม่เหมือน
คนเหี้ยอะไรใส่ชุดเท่าเด็ก
อ่ะวลัยไปจ่ายพอเลย
อันนี้คือเซตเดียวกันไหมหรือคนละเซต
ไม่ คนละเซตไม่เกี่ยวกันอันนี้ใส่คนละวัน
โอ้
ไม่ไม่ไม่เกี่ยวกันใส่คนละวัน
ใส่ไปใส่ก่อน
ไม่
ผู้สบาย
plan plan
ใส่ไปหาใครชี
เดี๋ยวซื้อเยอะเดี๋ยวแม่ด่า
นี่ภูอันเนี้ย
ฮะโอ้โหแต่ละอย่าง
ไม่เอาไม่ให้ภูใส่เราห่วง
อืม
ตัวนี้ดีกว่า
โอ้โห สรรหาจริงๆเลย
ดูจะใส่ตัวนี้ตัวนี้น่ารักอ่ะ
เฮ้ยเหมือนเด็กญี่ปุ่นเลยอ่ะ
อุ้ยโอ้เหมาะกับมึงมาก
ภูสูงเท่าไหร่
ฮะ
สูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบ
มันโคตรไอ้ภูเลยอ่ะ
เจ็ดสิบเท่าไหร่
เจ็ดสิบเจ็ด
ภูโคตรมึงเลยอันเนี้ย
ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดมึงอุ้ยภูร้อยเจ็ดสิบเจ็ด
ทำไมอ่ะร้อยเจ็ดสิบเจ็ดไง
ถึงเหรอ
อืม
ถึง
ถึงค่ะมันสูงนะ
ผู้ชายสูง ผู้ชายสูงร้อยเจ็ดสิบเจ็ดคือคือไม่สูงแต่สำหรับเราคือสูง
สูง ใช่แต่สูงร้อยแปดสิบคือสูงสูง
อ่ะคือให้กูใส่เหรอหรือไง
เออใช่ให้มึงใส่
มัน
อย่างเฮี้ย
สีมันโคตรไอ้ภูเลย
มันยังไม่ได้กระโปรงเลยได้เนี่ยมันหายากนะเยอะ
เออกระโปรง
เออ เออกูชอบเสื้อแบบนี้นะ
เห็นไหมล่ะ
เออมันดูเข้า <laughs> เข้าเฉยเลย
มันเข้ากับมึง
ทำไมอะทำไมกูเข้ากับอะไรอย่างนี้อะ
มันมันไม่รู้อ่ะมันมีความอนุนิอ่ะ
น่ารักจัง คิดถึงหลานเลย ไอ้ว่าอะไรไปไหน
เพราะอะไรมันชิ่งหนีแล้ว
อะไรอะไร
กล้าใส่ไว้ว่าอะไร
อุ้ยกูกูได้นะ
ได
ยายายา
้
ห่วงเหรอ
หวงหวงยาเก็บเลย
มึงได้
เฮ้ย
แล้ว
โคตรว่าอะไรเลยเนี่ย
แป๊บนึงแป๊บนึง
กระโปรงเท
มันน่าจะก้มไม่ได้นะเนี่ยใช่ปะ
ค ทำไม่ได้ เอ้ยไอ้หมูมันชอบเสื้อตัวนี้
เออถ้ามีแบบกูอะกูซื้อเลย เฮ้ยมึงกูอยากได้อ่ะ มึงเขาเรียกว่าเป็นเสื้ออะไรวะ
อะไรมัน
ว้าย
อะไรน่ารัก
ว้าย ว้ายตายแล้วทุกคนแอบถ่ายแอบถ่าย มึงทำไงดี
อะไร
เสื้อนี้เขาเรียกว่าเสื้ออะไรอ่ะจะไปหาซื้อ
มันอยากได้เสื้ออันนี้
เออมันเข้าจริงๆอ่ะ
อ่ะมึงไปดูมึงไปดูเราข้างหลังเสื้อแขนยาว เย็บเย็บ
เขา มันมันไม่ใช่ผ้าใช่ปะ
สั้นกว่ากางเกงใน
ตายแล้วเขาให้ใส่ได้ใช่ไหมน่ะ ใส่ลอง
มันสวมได้
อะไร
ฮะเข้าไปดูข้างในมีอะไรอะ
ไม่หรอกมึงอะไรมึงหลบอะไร
มึงกูอยากได้ไอ้นั้นแบบนั้นอ่ะแต่หมวกมันเข้ากูอ่ะมันไม่มีอะดิ
ก็หาดิ มึงหายังบอกว่าไม่มี
หาแล้วกูก็มองหมดแล้วเนี่ย
มึงใช้ปากหาใช่ไหมกู
โคตรเคสอะ
บอกว่าไม่มีก็คือไม่มี
มันน่าจะไม่มีตัวมึงแล้วล่ะ อืม มันหมดหน้าหนาวแล้วมึงจะซื้อไปทำไมวะ
กูว่ามันไอ้นี่เฉยๆมันเหมือนตัวละครที่กูชอบ
มึงชอบ Toy Story เหรอ
บ้า มันดูเป็นเสื้อโค้ทอะดูเป็นเสื้อโค้ท
เนี่ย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 มึงเคยใส่เสื้อพวกนี้
ไอ้เหี้ย
ยาวมาก
ชุดอะไรเนี่ย ผู้หญิงของผู้หญิงแน่เลย ผู้ชายเขาไม่ใส่อย่างนี้กันหรอกเชื่อกูดิ
ผู้ชายใส่
ไม่ใส่อย่ามาเถียงกูลายดอกขนาดนี้ผู้ชายเกย์มั้งน่ะ
โอ้ยมึงไม่เคยดูหนังเลยไง
เรื่องอะไรมึงบอกมาเดี๋ยวกูไปหาดู
อะไรอะไรพะนะ นี่เนี่ยเนื้อผ้า
เออเขาเรียกว่าเนื้อผ้าอะไรวะ
คล้ายๆกัน เสื้อโค้ทปะ
โหแต่ลายแบบ ถ้า
มึง กูว่าให้กูใส่ตัวเนี้ยดีกว่าให้กูใส่สีนั้นสำหรับกูนะ
เออ ทำไมอ่ะทำไม
อันนี้มันดูเป็นคนปกติอะ
เข้าปะ
ว้าย
เข้าเหรอ
มันได้นะ เนื้อผ้าเย็นๆ น่าจะไม่ร้อน ใส่กันทุกอย่างอะไอ้เหี้ยกันลมกันฝนกันแดด
อ๋อนี่เขาเรียกว่าเสื้อกันหนาวว่างั้น ป่ะ
ฝากไปไหน
ป่ะก็คือไปได้แล้ว
มันไม่เสร็จง่ายๆหรอกผู้หญิงเลือกเสื้อผ้าปู
ให้ฉันแล้วเราได้อะไร เห็นป่ะถ้ากูรอมึงกว่ามึงจะเดินมาถึงข้างหน้าหูใช้เวลานานเหมือนกันนะ
รีบไปไหนกัน
รีบไปกินไงจะได้กลับ กูยังไม่ทำอันนั้นเลยการบ้านอ่ะ
พวกกูก็ยังไม่ทำเหมือนกัน
การ การบ้านของลุงมึงทำแล้วกูรู้
ยังไม่ทำ
เหรอ
ว่าเหรอทำตอนไหน กูงง งมกับนั่น จานอันนั้นอยู่ จานอันนั้นน่ะ จานปุ๋ยอ่ะ จานปุ๋ยเพิ่งเสร็จไปแล้วอาจารย์ลูกก็โพสต์งานใหม่ กูไม่อยากจะพากมึงว่าเปิดปีใหม่มางานเยอะไหมพูดเอาตรงๆอืม
เปิดปีใหม่มาเหรอ สำหรับเราก็เสกเราก็รู้สึกหนักนะเพราะว่าเปิดมาก็เรียนเลยก็เยอะดิ
รู้สึกว่ามันเยอะมากๆตั้งแต่ปีใหม่มานี่กูยังไม่ได้พักผ่อนเลย
แต่แต่เยอะในความหมายนี้คือเป็น มันจะเยอะ สำหรับกูก็คือมันจะน้อย
เออแล้วของ
ว่าคนนี้เป็นยังไง
เพราะว่ากูได้มาแล้วคือทำเลย
ในสายตาพวกมึงว่าคนนี้เป็นยังไงเขาดูเป็นยังไง
โอ้
เขาดูเออนะดูแบบไม่เห็นเอา
เออ
อีเชี่ยเขา
จริง
bad boy มากนิสัย
ใช่กูเห็นหน้าแล้วรู้ว่า
ๆเหรอ
มันอินเตอร์
แบด
อืม
อินเตอร์แบบเด็ก
หน้าดู bad อะเหมือนเคอร์บี้เลย
เออก็ก็น่าดูอินเตอร์อยู่
หน้าเหมือนเคอร์บี้เลย
นาง
feel feel นั้นน่ะ
นางชอบนางชอบนางชอบอ่อยกูกูเลยไม่อยากคุยด้วยแบบชอบถ่ายซิกแพคไว้ให้ดู
หน้าเหมือนจีดากอน จริงเหรอ
เออกูก็เลยเลิกคุยแบบ
บ้า
นานแล้วนานแล้วนานแล้วคนนี้นานแล้วแต่ไม่ได้ติดต่อแล้ว
แล้วแล้วมีกี่แล้วมีกี่แพ็คก่อน
ไม่นางหุ่นดีมากแบบแซ่บมาก
อุ้ยทำไมไม่เอาวะ
ก็นางโชว์เกินไปกูเลยไม่เอา
อ้าวมึงก็โชว์
อ่อยเกิน
เขาดูทัศนคติด้วยค่ะ
อ๋อ
มันขี้อ่อยเกิน
ไม่ เออมันขี้อ่อยเกิน
เฮ้ยมันขาดตัวหนึ่ง
แล้วบล็อกไปยัง unfollow ไปยัง
ไม่ได้บอกก็
เดี๋ยวไอ้ภูไปส่อง ว้าย
ตลกกูจะไปส่งเพื่อ
ว้ายกูรู้นะ
อันนี้
คนเนี้ยเหรอ
ไอ้ภู
อ่ะไม่อันอัน
อันนี้คนนี้ดี
อันนี้ไทยจัง
ไทยจำคนดีเหรอ
ก็เคยอยู่
แต่คนเมื่อกี้ที่เธอบอกว่าเป็น bad boy นี่คือเขาเป็นคนญี่ปุ่นเหมือนกันใช่ปะ
มันเป็นชุดอย่างนี้ปะ
เป็นลูกครึ่งเกาหลีญี่ปุ่นคนนั้นน่ะแต่อันนี้ญี่ปุ่นแท้
ก็เป็นชุดอย่างนี้เหรอ
บอพานสไตล์
อ๋อ ก็คือตอนนี้ target เธอคือไทยจังนี่เอง
มันเป็น นี่ไง
เกาหลีอยู่ก็กูอยู่คนเดียวปะ
อ่า แล้วก็มีแขนแขนเดียวแล้วอันนี้
ฉันไม่เชื่อฉัน
ไม่
เป็นเกาะ
ไม่เชื่อ
ไม่ฉันคุยคนเดียวฉันคุยแค่กับคน
โอเค
มึงรู้ สมัยก่อนว่านางแบดบอยปะ อันนี้ไทยจัง
ไทยจัง ญี่ปุ่นจังมีไหม
ไทยจังคือไทยอิชิ
ใช่แล้วกูเลย
แต่คนเมื่อกี้คือไทยกิ
ใช่ อีเหี้ยชื่อเหมือนเกือบ
โอ้นี่นะ
มีม
อันนี้ สมัยก่อนวอส
คือเขาทำอะไร
ไม่ทุกๆวันนี้นางคลีนมากจนกูคิดว่ามันเป็นคนละคนอะ
เขาก็เป็นผู้เป็นคนขืนอย่างมึงอะเหรออะไร
ใช่ไหมดูเป็นคนละคนปะ
ว่าอะไรอย่าหวัง
อะไรมึงอยากได้ชุดเวอร์เวอร์ใช่ไหม
อู้ยบอผ่าน
สีมันบ่แจ๊ดแหมมึงเข้าใจบ่ มันต้องแดง
มึงว่านางแตกต่างจากปัจจุบันปะ
ต่างอยู่
กูว่าต่างมากทุกวันนี้มันดูคลีนมากจนกูแบบ นี่คือนางไหน
เขาหันมา clean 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 ว่ะ
เออว่ะ
clean clean แล้วค่ะ
ถ้างั้นกินนี้อะไรไม่ได้
อุ๊ย อุ๊ย
นี่ชุดไปล่องเรือ
อุ๊ย
ล่องเรือที่ไหน
ชุดไปงานศพชุดไปงานศพแน่นอน
พวกกูจะไปล่องเรือกับอา
ไป
ถูก
เออ
ล่องเรือเจ้าพระยา
ถูก
ถู ก
เดี๋ยวกูลองใส่ก่อนเอาถือ
คนห้องอ่ะ
ถือถือถือไปก่อนห่วงเหรอ
บ้า เราคิดว่าผีพายดิอ๋อจวง
ห่วงเหรอ
ถูก
ถูกไป
ชุดนี้คือถูกอ่ะ
สูงขันอยู่โดนก็นี่มันสี
มาถึงเบิดหลัง
มาถึงชุดนี้ถูกเหรอ
ไม่หมายถึงว่ามันถูกต้อง
อ๋อ
มึงไม่รู้สับกระเทยเลยภู
มันบางทีอะนะกูก็เป็นเหมือนเป็นหัวโบราณอะ แล้วมันก็ดีกูรู้สึกหัวโบราณบางทีมันดีนะ
อืม
ก็คือกูตามไม่ทันโลกอะคำศัพท์อะไรเงี้ย
ดู ดูภายในนะคะ
โอ้ดูภายในนะกระหล่องมาก
ไม่ตอน ตอนนี้กูใส่แบบว่า
กะหล่อง
อันนี้คือทั้งหน้าหรือทั้งหลัง อันนี้ทั้งหลัง
ข้างหน้า
อันนี้ทั้งหลัง
อยู่ข้างหน้า
เป็นตาขาดแท้เนาะนี่
เอ้า ซิปอยู่ข้างหน้าเหรอ
เออ โบอยู่ข้างหลังสิ ผู้เกี่ยวโบมาไว้ข้างหลัง หรือใส่จังสี่วะ
มึงมันมีนะ เนี่ยอันเนี้ยข้างหน้า
หรือใส่ได้สองแบบก็ไม่รู้
มันเอาใส่ได้สองแบบหรือเปล่า
ใส่ซิปข้างหน้าก็เก๋นะมึงเอาโบไว้ข้างหลัง
เออ ไอ้แป๊บนึงด่าก่อน พูดสิ
เนี่ยอันเนี้ยข้างหลัง
ลืมหูซิปลืมหูซิป
เนี่ยมึงถ้าเอาเนี้ยไว้ข้างหน้านมเหรอ
นม
เออ
อันนั้นอะข้างหน้าถูกแล้ว
นมก็ไม่มีก็ไม่เป็นไรไง
เออ เวอร์ไปปะ
นี่แหละ
ก็ใส่
นี่ละนั่นละนั่นละ
ก็ใส่ก็ ก็ใส่เสื้อในสีดำใช่ปะ
นั่นละ
โอ้โห
คนห้องอ่ะ